90 วินาทีสุขภาพดีกับ MEGA We care ตอนรู้ทันป้องกันภาวะเลือดจาง ภาวะเลือดจางครับเป็นหนึ่งในปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับเลือดที่คนเริ่มเป็นกันเยอะขึ้น ส่วนใหญ่จะตรวจเจอก็ตอนตรวจสุขภาพประจำปีและพบว่าค่าฮีโมโกลบินในเลือดมีค่าน้อยกว่ามาตรฐาน แสดงว่าคุณกำลังอาจมีภาวะเลือดจางอยู่ครับ เพราะเมื่อปริมาณค่าฮีโมโกลบินน้อยลง ส่งผลให้เลือดไม่สามารถพาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้เพียงพอต่อความต้องการทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย หน้ามืดบ่อยครั้ง หรืออาจเป็นลมหมดสติได้ ซึ่งสาเหตุที่พบก็คือการมีโรคเลือดทางพันธุกรรม หรือการขาดวิตามินและแร่ธาตุจำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดงครับ ดังนั้นการดูแลสุขภาพและบำรุงเลือดจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ โดยเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ประกอบไปด้วย 3 สารอาหารที่ใช้บำรุงเลือด นั่นก็คือธาตุเหล็ก เมื่อร่างกายขาดธาตุเหล็ก จะส่งผลให้ร่างกายผิดปกติ อ่อนเพลียได้ง่าย เพราะร่างกายใช้ธาตุเหล็กเพื่อสร้างฮีโมโกลบิน เพื่อลำเลียงออกซิเจนไปยังปอดและเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกาย วิตามิน B12 วิตามินชนิดนี้มีความสำคัญในการทำงานและการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง รวมทั้งบำรุงระบบประสาท หากร่างกายขาดวิตามิน B12 จะทำให้เกิดภาวะเลือดจางที่เม็ดเลือดแดงมีขนาดผิดปกติ กรดโฟลิกหรือวิตามิน B9 เป็นวิตามินที่มีความสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดงให้สมบูรณ์ และช่วยเสริมการผลิตเซลล์ใหม่ที่ทำงานร่วมกับวิตามิน B12 ซึ่งอยู่ในผักใบเขียวเป็นส่วนใหญ่ครับ นอกจากการเสริมสารอาหารที่มีส่วนช่วยในการบำรุงเลือดแล้ว ต้องไม่ลืมที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตด้วย เมื่อทำควบคู่กันไปแล้ว ก็จะยิ่งทำให้เลือดของเราแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ
MEGA We care.